ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI Unlock กันอีกครั้งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องของโปรแกรม AI Unlocked MetaMind เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ โดยโปรแกรมตอนนี้เราอัปเดตฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาหลักๆ ก็คือเรื่องของ Title Prefix แล้วก็ Title Suffix ที่เวลาเราได้ผลลัพธ์มาเราจะสามารถใส่เติมไปได้ว่าไอเซตเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้มาเราจะใส่คำนำหน้าหรือคำต่อท้ายอะไรเข้าไปใน Title บ้างแบบนี้ครับผม ก็จะใส่เป็นทั้งเซตนะผมเวลาที่เราเลือกโฟลเดอร์เราก็จะใส่เป็นทั้งเซตเราก็จะมีเรื่องของการแสดงรูปที่เรากำลังทำงานอยู่แล้วก็ผลลัพธ์ออกมา มีการ convert ค่าเป็นเงินบาท มีการคำนวณประมวลผลค่าว่าเซตเนี้ยโฟลเดอร์เนี้ยจะใช้เงินประมาณกี่บาท แล้วก็เรื่องของผลลัพธ์ทำการโปรแกรมให้มันออกมาได้ดียิ่งขึ้นหลักๆ โดยที่หลักๆจะมีการใช้การตรวจว่าพยายามไม่ให้มันเอาชื่อ trademark ชื่อรุ่น ชื่อยี่ห้อต่างๆออกมา ถ้ามันออกมาจะเปลี่ยนให้มันเป็นคำกลางๆ เช่น สมมุติว่ามันเอา iPhone ออกมาเนี่ย มันระบบมันก็จะเลี่ยงไปใช้คำว่าสมาร์ทโฟนแทน หรือว่าเฟอร์รารี่ออกมาจะใช้เป็น sport car แทนอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนถ้ามันยังหลุดออกมา ก็เรายังมีไฟล์ไว้ให้เป็น text file เอาไว้ใส่คำที่ต้องห้ามเนาะ คือถ้ามีคำพวกนี้มันจะลบออกจาก title ให้ อ่า สามารถไปใส่ custom กันเองได้เลยนะก็มาลองใช้งานกันดูครับผมนะสำหรับการใช้งานก็สมัครสมาชิก วี ไอ พี ก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราลองมา run กันดูครับผม ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็รูปพวกนี้เป็นรูปตัวอย่างที่ยังไม่ได้ฝังตัว Title Keyword เนาะ พี่ลิงเนี่ยผมชอบมาก สวยมากนะที่พี่ลิงเนี่ย อ่ะโอเค ก็เลือกโฟลเดอร์ครับผม เลือกโฟลเดอร์แล้วก็กด analyze ได้เลยปึ๊กอ่ะวันนี้บอกว่าอ๋อมีรูปทั้งหมด แปด รูปนะ ตอนนี้ใช้งานอยู่ใน normal mode ตัวโปรแกรมจะมี สอง โหมดนะครับผม เป็น normal กับ radar mode normal คือโหมดธรรมดา วิเคราะห์ภาพทั่วไป ส่วน radar mode จะวิเคราะห์จาก keyword ที่ได้มา ถามว่า keyword ได้มาจากไหน keyword จะจับมาจากชื่อภาพครับผม อย่างเช่นตัวนี้ภาพนี้ keyword จะจับมาจากตัวชื่อภาพหลัง user ก็คือเป็น accountant consulting แล้วก็ account keyword จะจับจากคำที่อยู่ระหว่างชื่อ user กับคำว่า realistic หรือว่า illust นะครับผม ก็คือถ้าใช้ตัวเว็บที่เป็น AI Unlock เนี่ย gen prompt ออกมา ชื่อชื่อไฟล์มันจะประมาณนี้ครับผม ถ้า gen ตาม keyword เนาะ ก็คือมันจะมี สอง แบบ ถ้าคุณ gen ตาม keyword อ่ะ คุณสามารถใช้โหมด Radar ได้ แต่ถ้าคุณ gen ธรรมดาใช้โหมด normal ก็ได้ครับผมนะ จะดีกว่า ก็จะมีให้เลือกใช้สองแบบเผื่อบางคนที่ ไปวิเคราะห์ keyword มาอย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมา gen อ่ะมันมันไม่ได้ gen keyword นั้นออกมาเนาะมัน gen เพราะมัน gen ตามรูปภาพอ่ะ ก็จะเป็นการบังคับให้มัน gen ตาม keyword นั่นเองสำหรับ Radar Mode เนาะอยู่ที่การเลือกใช้ว่าใครชอบใช้โหมดไหนนี่ก็จะมี แสดงผลรูปที่กำลังทำอยู่นะครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาอ่ะตรงนี้ เพราะทุกทีมันไม่มีอะไรแสดงผลแล้วก็จะไปกดกดดูนะมันเสียเวลา แล้วก็เวลาเสร็จก็จะมีตัว pop-up เด้งเตือนครับผมเพราะบางทีทำหลายๆรูปมันก็นานเนาะแล้วก็ปิดค้างไว้แล้วเราก็ลืมไปอะไรอย่างนี้ นะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับผมอ่ะก็กดโอเค ก็จะมีสรุปมาอ่ะตอนนี้แปดรูปใช้ไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ดอลลาร์นี่ ก็แต่ตัวเนี้ยก็จะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทนี่คือ เอามาคูณให้แล้วจากค่าประมาณการเพราะว่า เอ่อผมใช้ การ์ดจอในการประมวลผลทำให้มันใช้ ค่า เอ พี ไอ ค่อนข้างน้อยแต่ก็ต้องแลกมากับว่า คนที่ ใช้การ์ดจอไม่ค่อยดีก็อาจจะทำงานช้าครับผมความไวของการ วิเคราะห์ภาพเนี่ยมันก็อยู่ที่การ์ดจอของคุณเองอ่ะเรามาดูผลลัพธ์กัน ว่าเป็นไง หายไปไหน โอเคนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ครับผมโอ้ย ปึ๊บ อ่ะ เออผมใส่ไปเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูกันนะว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ เราใส่ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมแล้วก็สี่สิบห้าเนาะ นะ ปึ๊บอ่านี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ นี่เป็นรูปแรกอ่า นี่ครับผม person แบบแบบอะไรสักอย่างเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บนี่ to pay for little pig ครับผมแล้วก็ monkey แอบส่องอ่ะ stack coin ครับผมเนี่ย อ่า stack collection of shiny coin ครับผมแล้วก็ตัวนี้ strategy is match in project ปั๊บปั๊บปั๊บมีสีด้วยอ่าเห็นไหมว่ามัน การใช้การ์ดจอเนี่ยมันวิเคราะห์ค่อนข้างแม่นเลยเนาะอย่างที่ผมเคยบอกแต่ก่อนเพราะว่าตอนที่ผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกผมไม่ได้วิเคราะห์ภาพครับผมผมส่งรูปภาพไปให้ จี พี ที เลยซึ่ง มันเป็นรูปที่ มีรถแทรกเตอร์อยู่ในทุ่งนาแต่ จี พี ที มันตอบกลับมาแค่ว่า เป็นฟาร์มเป็นทุ่งนาอะไรอย่างงี้ครับผมเออผมก็เลยเอ้ยลองเปลี่ยนเป็นใช้การ์ดจอดูซิ การ์ดจอมันส่งไปเลยว่ามีรถแทรกเตอร์สีแดงอยู่ในทุ่งนาอย่างนี้เนาะทำให้ผลลัพธ์มันตอบกลับมาได้ เอ่อ ถูกใจมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้คือผมเครียดกับไอ้รูปรถแทรกเตอร์นั่นแหละตอนนั้นแหละผมก็เลย เปลี่ยนกลับมาเพราะว่ามันมันมีรถแทรกเตอร์อยู่จะๆตรงนั้นแต่มัน จี พี ที มันวิเคราะห์รูปแล้วมันส่งกลับมามันไม่มีรถแทรกเตอร์เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับผลลัพธ์ที่ได้แล้วก็อ่าแล้วก็ที่อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ที่อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการใส่ เพราะว่ามีคนขอมาก็มีการใส่จุดครับผมอ่ามีการใส่จุดไปตรงที่ description เนาะ description เนี่ยมันก็จะคือ title นี่แหละ เอา title นี่แหละมาใส่ใน description แต่ว่าใน description เนี่ยผมจะใส่จุดเพิ่มไปจุดหนึ่ง เพราะว่า เวลาถ้าเราเอารูปไปส่งที่ Dreamtime เนี่ยมันมันจะส่งไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันซ้ำกันอ่า title กับ description เนี่ยมันซ้ำกัน มันก็เลยส่งไม่ได้ครับผมมันมันจะต้องเสียเวลาไปแก้อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เลยใส่จุดเข้าไปมันก็จะได้ไม่ซ้ำกัน ก็จะได้ส่งได้เลยครับผม นี่ครับผมนะ มีไข่ดาวไหม นี่มีไข่ดาวครับผม เนี่ยก็ คุณสามารถถ้าตอนที่ผมเปิดให้ทดลองใช้สามารถไปทดลองใช้ได้เลยนะว่า title ที่มันออกมา title keyword ที่มันออกมาจากการวิเคราะห์รูปในระบบนี้มันถูกใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผม ถ้าลองเอ่อเข้า Channel Discord ไปมันจะมีช่วงเวลาที่บางทีผมจะแจกตัว User ที่สามารถใช้ฟรีอะอะไรอย่างนี้ก็ไปเราสามารถใช้ได้ในช่วงนั้นก่อนที่จะตัดสินใจสมัครสมาชิก วี ไอ พี ส่วน ราคาสมัครสมาชิกก็ไม่ไม่ได้แพงครับผมก็ตอนนี้สมัครสมาชิกจะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ต่ออายุเดือนละ เก้าสิบเก้า สำหรับโปรแกรมตัวนี้ ก็คุณสามารถใช้ได้เลยถ้าคุณอยู่ในสถานะ วี ไอ พี เนาะ ส่วนอย่างอื่นที่จะได้รับก็จะมีพวก Custom จี พี ที ที่ Custom จี พี ที ที่เรา ผมขอเปิดกัน ที่เอาไว้ gen prompt หรือว่าเอาไว้แตก keyword อะไรพวกนี้นะครับ มัน ถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้สำหรับคนที่ทำไปสักพักหนึ่งมันจะถึงจุดอิ่มตัวครับผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ใช้ Custom จี พี ที ช่วยเนาะ อย่างตอนนี้ผมก็จะออกมา โอ้ยโอ้ยใครเปิด TikTok วะ เดี๋ยวก่อน หน้าจอหายละ เออ โอเค ตอนนี้ที่ผมออกมาก็จะมีอ่า เป็นตัว beginner guide นะครับผมก็จะเป็นการบอก อ่าบอกข้อมูลว่าตอนนี้มีรูปไหนขายรูปแนวไหนขายดีโทนแบบไหนสีแบบไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมทำเป็น Custom จี พี ที เพราะว่า ข้อมูลที่มันออกมามันจะได้เป็น เป็นการอัปเดตตลอดเนาะเพราะว่ามันเป็นจาก เอ ไอ มันไม่ใช่เป็นใส่ข้อมูลธรรมดาใส่เข้าไว้อะไรอย่างนี้ ส่วนที่จะใช้บ่อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวไก่ครับผมตัวไก่เป็น prompt prompt ที่ออกมาในรูปแบบ ยาวๆแบบมืออาชีพเลยว่า คุณอยากได้รูปแนวไหนอ่าคุณอยากได้รูป รูปแนวไหนเดี๋ยวขอผมขอเปิด คุณอยากได้รูป แนวไหนให้ทำ prompt แบบมืออาชีพมาให้เลยมี subject มี mood มีโทน มีมุมกล้องอะไรพวกนี้ ให้เลยเนาะอ่ะมันจะได้แบบว่า แต่ว่ามันจะออกมาอ่าห้าสิบ ห้าสิบ prompt ครับผม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ดูนี่อ่ะแล้วก็ตัวลิงเอาไว้แตก keyword แบบว่าหาไอเดียหลักๆครับผมมันก็จะเป็น keyword กว้างๆแต่ออกมาส่วนตัวเสือจะเจาะเข้ามาหน่อย แต่ keyword จาก keyword ที่เราสนใจอะไรพวกนี้ครับผมก็จะใช้ส่วนใหญ่จะใช้แค่ไก่กับเสือเนาะอ่าเพราะว่า เอ่ออย่างอื่นก็เอาไว้เหมือนเอาไว้เล่นกับผมแต่หลักๆที่ทำงานทุกวันเพราะคือคือมันลงตัวแล้วก็จะใช้ไก่กับเสือพวกนี้หมีนี่จะใช้ keyword พวกยาวๆพวกนี้ครับผมอันนี้เป็นไก่ร้อย คำตอบก็จะออกมาร้อยเพราะบางทีอยากได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ ส่วนถ้าใครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วมีไอเดียว่าอยากได้แบบไหน สามารถแจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมจะออกแบบมาให้อ่ะ แล้วก็สำหรับ จี พี ที ที่จะออกต่อต่อไปคนที่สมัครสมาชิก วี ไอ พี ก็สามารถใช้ได้เลยครับผมคือ ตัว จี พี ที เนี่ยถ้าคุณไม่ต่ออายุก็สามารถใช้ได้เลยอ่ะ แล้วก็อย่างตัวไก่ตัวนี้สมมติว่า ก็เป็นการออกแบบ prompt นั่นแหละครับผมนะ อย่างเช่นผมอยากได้ภาพ งานแต่งงานอ่า หรือคุณจะใส่ไปก็ได้ภาพสมจริง หรือว่าภาพแนวการ์ตูนหรือว่าอย่างนี้ก็ใส่ก็ได้ นี่มันก็เป็น prompt ยาวๆที่มันจะมีเรื่องของมี subject มี tone เอ้ยทุย subject มี mood tone มีมุมกล้องอะไรพวกนี้ครับผมก็จะดูเป็น prompt ที่ค่อนข้างจะมืออาชีพอ่าจะได้ออกมา ห้าสิบ prompt ก็ที่เหลือก็เอา prompt เนี่ยไปใส่ ตัวพารามิเตอร์ เช่นไปใส่ขนาดที่ต้องการอ่าที่ผมไม่ได้ใส่ขนาดมาตรงนี้เพราะว่า แต่ละคนเขาก็ไม่ได้จะเอาไปใส่ขนาดที่แบบว่าเหมือนกันนะผมก็เลยเอามาแค่ prompt ดีกว่าอะไรอย่างนี้เราค่อยเอาไปใส่ขนาดกันเองอะไรแบบนี้ครับผมเพราะใส่ขนาดไปใส่ในเว็บอะมันไม่ได้ยากนะกดคลิกสองคลิกก็ได้อยู่แล้วครับผมเนาะนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บก็ได้ prompt แบบนี้มาอ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับ AI Unlock MetaMind แล้วก็ AI Unlock VIP ของเรา สำหรับใครที่สมัคร วี ไอ พี ก็จะมี ถ้าผมเขียนโปรแกรมอะไรขึ้นมาก็สามารถใช้ได้เลย อย่างตอนนี้อาจจะมีโปรแกรมเช็ครูปภาพ ซึ่งสามารถช่วยเช็ค ได้ในระดับหนึ่งก็เช็คจากพวกอาจจะมีตัวหนังสือในภาพหรือว่า มีนิ้วมือที่ผิดปกติอะไรอย่างนี้จะเช็คมันอาจจะไม่ได้แม่นยำครับผมเพราะว่ามันเช็คกันยากเรื่องของแบบนี้ แต่ผมตีไปสักว่ามันอาจจะช่วยคุณได้สักแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสามารถช่วยได้เช่นคุณ gen รูปมาสองร้อยรูปพอคุณ run โปรแกรมเช็ครูปภาพไปมันก็จะย้าย ไอ้รูปที่คิดว่าจะเสียออกไปสักอาจจะออกไปห้าสิบรูป ทีเนี้ยไอ้ห้าสิบรูปนั้นน่ะคุณก็จะต้องไปเช็คดีๆเพราะว่า โปรแกรมมันตรวจเช็คว่า ห้าสิบ รูปนั้นน่ะมันมีบางอย่างผิดปกติอะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางทีผมส่งไปอ่ะ ผมส่งไปผมโดน reject เพราะว่ามันมีลายเซ็นเล็กๆมาอะไรอย่างนี้ ผมแบบว่าเราเช็คกันเบลอๆแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็จะช่วยตัวนั้นไปช่วย recheck อีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับผม สำหรับใครสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้ใน Discord ได้เลย หรือว่าดูรายละเอียดที่หน้าเว็บได้เลย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ